ครับสวัสดีครับท่านผู้บริหารโรงเรียนคุณครูทุกท่านด้วยความเคารพครับและสมาชิกในไลน์กลุ่มสื่อเรียนรู้ครู สี่จุดศูนย์ และสมาชิกแฟนเพจช่วยครูคิดคิดช่วยครูนะครับ ลิงก์ที่ผมส่งให้มานี้นะครับก็เพื่อความสะดวกสบายในการสร้างใบงานบนโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะสาธิตการทำใบงานบนโทรศัพท์มือถือนะครับ เลือก คลิกที่ลิงก์สีฟ้าๆยาวๆนะครับสร้างใบงานคัดคำศัพท์ ตามรอยประหาคำแปลนะครับซึ่งคุณครูจะต้องป้อนคำศัพท์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเมื่อป้อนเสร็จแล้ว ใบงานก็จะถูกส่งกลับมาที่อีเมลของคุณครูที่คุณครูกรอกนะครับทันทีเป็นไฟล์ PDF นะครับ ผมแตะที่ลิงก์สีฟ้านะครับ ก็จะมีรูปแบบของ Google Form แบบนี้นะครับก็กรอก อีเมลนะครับเพื่อ จะได้ ส่งกลับใบงานนะครับมาที่อีเมลนะครับ เช่น I C T นะครับ สุรินทร์ สาม at sign นะครับแล้วก็ Gmail เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มากรอก คำที่จะให้นักเรียนคัดนะครับเช่น กู๊ดก็ได้นะครับ ฟู้ดนะฮะ อันนี้ดวงจันทร์นะฮะ มูน รูมนะฮะ ห้อง ห้าคำนะครับนูน อ๋อหก วูด แปลว่าไม้ มีคำที่เจ็ดด้วยนะครับ บุ๊กแล้วกันนะ ต้องป้อนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เห็นไหมครับ ทำใบงานบนโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ อันนี้ผิดนะ คุณครูต้องพิมพ์คำศัพท์ให้ถูกด้วยนะครับ และ คำสุดท้ายคำที่สิบนะฮะ L นะแล้วก็อย่าลืม พิมพ์ชื่อครูผู้สอนด้วยนะครับ นาย เฉลิมชัยนะครับ ถึงดี แล้วก็โรงเรียนนะ โรงเรียน บ้าน รำเบิดนะฮะ แล้วก็คลิกส่งแค่นั้นเองนะครับ ส่งนะครับเรียบร้อยนะฮะอ๋อลืมข้อที่เจ็ดนะฮะ ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่าเราป้อนคำศัพท์ไม่ครบนะฮะเอาละ ก็ ป้อนให้ครบ นะ แล้วก็คลิกส่งนะครับ อ๋อมีคำที่สิบด้วย P O O L เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองนะครับแล้วก็ไปเปิดอีเมลนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผม จะตัดคลิป ช่วงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปเปิดอีเมลให้ดูนะครับว่า ได้รับใบงานหรือไม่นะครับ ครับหลังจากที่คุณครูคลิกส่งแบบฟอร์มสร้างใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ตามไปดูที่อีเมลหรือ Gmail ของคุณครูนะครับเปิดดูที่โทรศัพท์มือถือเลยนะครับ ไปที่ Gmail นะครับ รูปตัว M นะฮะ ก็จะเห็นว่ามีใบงานส่งมาแล้วนะครับเป็นใบงานคัดคำศัพท์ นะฮะ เป็นไฟล์ PDF นะฮะ ก็แตะไปที่ ใบงานนะครับ ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดนะฮะ ก็ใช้ แอปพลิเคชันตัวใดตัวหนึ่งในการเปิดนะครับ เป็นโปรแกรมดู PDF ใน Drive ก็ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือใบงานที่ ทำเสร็จแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นะฮะ เนี่ยผมกรอกก็จะมีชื่อคุณครูปรากฏด้วยนะครับ เมื่อวันที่ สิบหกนะเวลานะฮะเห็นไหมครับ มีเวลาระบุด้วยนะครับว่าสร้างเมื่อไหร่นะครับ มีชื่อคุณครูผู้ สอนนะฮะแล้วก็มีโรงเรียน นะครับ มีวันที่ที่สร้างใบงานนะครับ ที่สำคัญก็จะได้ใบงานแบบรอยประนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เด็กก็คัดตามนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะ ให้เด็กไปหาคำแปลมาใส่ตรงนี้นะครับ อาจจะให้ผู้ปกครองช่วยหาด้วยก็ได้นะครับ เป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ทั้งผู้ปกครองทั้งนักเรียนนะครับ อันนี้ก็คือใบงานนะครับ จากนั้นก็ไปดาวน์โหลด หรือปริ้นออกมานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ ใบงานคัดคำศัพท์หาคำแปลนะครับ ลอง ไปทำดูนะครับที่ส่งลิงก์ให้